โอ้โหผมนี่รอวาระนี้มานานมากเลยท่านประธานรอตั้งแต่เช้าจนเย็นตอนมาถึงตอนเย็นได้ถึงเวลาผมสักทีท่านประธาน ก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาจัดงบแบบนี้มันเข้ากับเนื้อเพลงนี้เหลือเกินฮะที่มันพูดว่า รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงต้องขอลองดูสักทีนะจ๊ะนี่ คือมันต้องเสี่ยงกันหน่อยนะท่านประธานก็เดินเรือมาถึงขนาดนี้แล้วท่านประธานจะถามว่าปวดมันเสี่ยงไงเดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูฮะงบกลางตัวนี้ท่านประธานฮะสไลด์แรกเนี่ยหันขวามาอาจจะมองไม่เห็นแต่ด้านขวานี่คืองบกลางที่รัฐบาลชุดนี้จัดเต็มแม็กเต็มเหนียวก็คือ 21.5% แต่กรอบเหลืองๆ64นี้รัฐบาลคุณประยุทธ์ปีที่แล้วนี่ต้องยอมแพ้นะ นี่เยอะแล้วนะเจอรอบนี้โอ้โหต้องบอกยอมแพ้เอาเลยครับรัฐบาลชุดนี้งบกลางนี่สุดตัวแต่คำถามก็คือไอ้ปูอัด และไส้ในมันคืออะไรทำไมมันสูงขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูท่านประธาน อันนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ผมใช้แว่นซูมขยายมาแล้วข้อ 12มันเขียนว่าประชาชนมองไปกับผมนะฮะรายการใหม่ค่าเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจภาษาไทยช้าๆชัดๆก็คือดิจิตอล10,000 บาทแล้วท่านประธาน ก็ใส่เงินมาก่อนเลย 152,700 ล้านบาทถามว่าพอไหมไม่พอแล้วจะเอาที่ไหนละปูอาจมันไม่พอ 152,000 เนี่ยเอามาก่อนยังมีอีก2ก้อนท่านประธานก้อนซ้ายเนี่ยเตรียมตัวและมันเขียนว่าการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปี 67 ทุกคนต้องร้องฮะนะ เอามาจาก 67ได้เหรอยังไม่พอท่านประธานสีแดงๆข้างล่างผ่านหน่วยงานรัฐเดี๋ยวผมไปขยายต่อว่ามันคืออะไรไปดูสีส้มกันก่อนสีส้มเนี่ยเขาจะเอางบประมาณรายจ่ายจากปี 67 ครับ 175,000 ล้านบาทคือรัฐบาลเนี่ยอาจจะจัดทำพรบองค์งบประมาณในสภานี้เตรียมตัวนะฮะหรืออาจจะมีการนำงบกลางรายเงินสำรองเนี่ยมาจ่ายกรณีฉุกเฉินมาสนับสนุนโครงการนี่ ก้อน 67 ก็เอามาฮะยังไม่พอไปดูอีกก้อนหนึ่งไอ้ปวดเอามาจากไหน ก้อนเงินเกษตรกรแจกเงินหมื่นอันแน่ เตรียมไปแล้วทำไมมาอยู่เกษตรกรก็เพราะว่าอะไรท่านประธาน ไปหากรุงไทยกรุงไทยก็บอกว่าไม่ได้นะฉันกลัวไปหาออมสินออมสินบอกว่าปิดประตูไม่รับแล้วจะไปไหนหันซ้ายหันขวาไม่เจอมัดมือธกสซะเลย เนี่ยฮะเตรียมเงิน 172,300 ล้านและนี่เป็นทุนจากธกสนะคำถามก็คือ แล้วเอาเงินธกสมาเนี่ยท่านประธานมันเพื่อการเกษตรกี่โมงฮะ ถามว่ากฤษฎีกากี่โมงด้วยอันนี้ ใช้หนี้กี่ปี ดอกเบี้ยเท่าไหร่โอ้โหนี่มันเยอะมากเลยนี่ยังไม่พอนะฮะท่านประธานรู้ไหมเรายังมีหนี้ค้างกับธกสอีก800,000 ล้านผมไม่ลงลึกนะเดี๋ยวพี่ๆจะมาดราม่าผมในสภาเดี๋ยวให้พี่น้องในอินเทอร์เน็ตเขาไปสืบสอบว่า800,000 ล้านมันมีอะไรที่ผูกพันไปบ้าง